ว่าแต่ว่าเรื่องของฉันเถอะ
เรื่องอะไรหรือพ่อ
เรื่องอีเลียมไงล่ะพ่อ
โอ้โห ฉันเต็มใจช่วยพ่อจ้อยอยู่แล้ว
เอ๊ะ วันนี้อีเกกับคอกแต่วัน
แล้วอีเลียมล่ะ
มาสาบานกันเถอะจ้ะ
เลียมเอ๋ยตัวพี่ก็เป็นชายเมื่อลั่นปากว่ารักก็ต้องรักจนวันตาย นี่นะเจ้า พี่คิดว่าคำพูดคำสาบานของพี่นะ คงไม่ทำให้เจ้าเห็นความศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่หรอก เลือดเถอะ เลือดดีกว่าพี่จะเอาเลือดของพี่ออกเส้นความรักของเราต่อหน้าเจ้าพ่อนี่แหละและจะนึกเอาเองเถอะว่าไอ้ขวัญรักเจ้าเท่าไหร่
อย่าจ้าพี่ขวัญ อย่าทำอย่างนี้เลย เราจุดธูปเทียนบนด้วยปากเปล่าก็ได้หัวใจเราตรงกัน รักกันก็พอถมไป
เจ้าจะให้สาบานว่าอะไรก็บอกมาเถอะเลียมพี่จะว่าตามทุกอย่าง
ต่างคนต่างพิสถานในใจเถอะพี่ขวัญ
พี่อยากสาบานให้เจ้าฟังดีกว่าพิสถาน
ก็แล้วแต่พี่สิ
งั้นฟัง เจ้าฟังคำพี่ไว้นะเลียม เอาละพี่จะสาบานดังๆให้เจ้าได้ยิน เจ้าพระคุณ ข้าขอให้เจ้าพ่อไซเป็นพยานด้วย ข้าชื่อไอ้ขวัญ ข้ารักเจ้าเรียมหนักหนาปานชีวิต ข้าขอสาบานว่า ข้าจะไม่ยุ่งกับหญิงอื่นเป็นอันขาด ข้าจะรัก ข้าจะรอเจ้าเรียม จนกว่าจะสมประสงค์หรือชีวิตหาไม่ ถ้าแม้ข้าผิดคำสาบานที่ว่านี้ ขอให้ชีวิตข้าเป็นอันตรายต่างๆอย่าแคล้วเขี้ยวแคล้วงาศาสตราวุธหอกดาบ อย่าพ้น3 วัน 7 วันเลย
พี่ขวัญ ข้าเชื่อแล้วพี่ขวัญรักข้าจริง
ถ้ากูไม่เกรงลุงกำนันว่าแกมาด้วย ก็คงได้หามกันมั่งละวะ
ก็จะเป็นไรไปแล้ววะไอ้จ้อย คนอย่างไอ้ขวัญหรือจะหนีมึง
ไอ้ขวัญ มึงอย่าให้แรงนักหนา กูหัวงอกอยู่นี่ทั้งคน
เอาพ่อก็จะเถียงกับมันเอาไอ้มันอะไรกันเล่ามาฉันเอง
ฮ่าไอ้เลิน มึงเลยจะฟันไอ้ขวัญ
ขอทีเถอะพี่ลานอย่า
อีกหัวมาดิ
เอาเรื่องขอทีเรียนไม่ผิดฉันผิดเอง
ไอ้หน้าด้าน
ฉันผิดเองอย่าทุบตีเลียมเลย ฉันกราบละ
พี่ขวัญอย่าทำพ่อค่ะอย่าแทงพ่อค่ะ
ไอ้เลินมึงกับกูมาฆ่ากันเถอะออกมา ใครหมาจ้อยด้วยออกมา มึง ไม่ใช่นักเลงหรอกไอ้เลิน ยิงไอ้จ้อยด้วย หมาเลย ลูกผู้ชายที่ไหนวะ เขาจะถีบจะฟันคนที่กำลังกราบตีนพ่อมึงอยู่อะทุยไอ้เสียชาติเกิด
ขวัญ นึกว่ายกให้อาเถอะนะ ไอ้เลินมันก็ผิดไปแล้ว อาจะจัดการให้สมัครสมานจะทีหลังเรียมพูดทีนี้
พี่ขวัญ เห็นกับพ่อค่ะเถอะ
เมื่อเรื่องขอ ฉันจะยกให้ แต่ไอ้จ้อยอ่ะ กูจะจำจนวันตายว่ามึงถีบหน้ากู เรียมเอ๋ย ไอ้ขวัญได้เส้นเลือดเจ้าพ่อแล้ว แผลนี่เป็นแผลรัก เกิดที่ตัวและใจ วันนี้เป็นแผลใหม่ ต่อวันหน้าเป็นแผลเก่าเจ้าอย่าลืมซะ
ข้าไม่ลืมหรอกเจ้าพี่ขวัญ ข้าขอสาบานกับเจ้าพ่อว่าจะรักจะรอพี่ขวัญตลอดชาติ ข้าจะรักพี่ขวัญคนเดียว
ให้ขวัญไปทำแผลเถอะเรากลับกันก่อน
เรียม
พี่ขวัญ
รักกันนาเห็นใจแล้วค่อยพูดกันทีหลังนะขวัญ
พี่ขวัญ
ฉันส่งพี่ขวัญแค่นี้นะ
ขอบใจ
ฉันเสียใจจริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไรข้ากลับจะดีใจซะอีก ถ้าแผลนี้ช่วยให้พ่อของเองเห็นใจ
เห็นใจ มึง เฮ้ย เห็นใจมึงเหรอ
โธ่เฮ้ย ใครมาทำลูกฮะ
ฉันไม่ทันเห็นนะ คงฟันผิดคน ช่างมันเถอะพ่อ
พ่อมีลูกคนเดียว ถ้าลูกเป็นอะไรไป พ่อจะตามฆ่ามันล้างโคตร
โคตรไอ้ขวัญเหรอ ที่กูจะยอมเป็นทองแผ่นเดียวกับมัน <laughs> เสียดายแท้ที่เรือนมันฟันไม่เต็มดาบ
ลุงกำนันนะรีบจัดการให้ฉันแต่งงานกับเลียมซะโดยเร็วเถอะ
กูไม่แต่งงานกับมึงไอ้นักเลงหมาหมา
โอ้พอแล้ว
โอ้โห ไอ้เลิศไปหยิบโซ่มา
เลียมมันไม่ใช่สัตว์จะได้ล่ามโซ่กุมขังอย่างวัวอย่างควาย
ที่มันเละรักลูกศัตรูก็เหมือนสัตว์
พี่กำนันอาฆาตแค้นผู้ใหญ่เขียนเพราะแพ้ความเรื่องที่นาทำไมไม่คิดบ้างว่าพี่กำนันเป็นฝ่ายผิด ผิดเพราะล้ำที่นาเขา
โอ้นี่มึงเข้าข้างชู้
อย่ามาวิ่งน้ำใจฉัน
ก็ไม่จริง
ฉันเคยรักกับผู้ใหญ่เขียนจริงรักก่อนแต่งงานกับพี่กำนัน
งั้นมึงแต่งงานกับกูเพราะเห็นแก่เงิน
ใช่แล้วฉันก็คิดว่าเงินน่ะไม่ได้ช่วยฉันมีความสุข แม่ของมันต้องตกนรกทั้งเป็นไปคนหนึ่งแล้วคิดเลยว่าฉันจะยอมให้ลูกต้องตกนรกอย่างฉัน
ก็ให้มันรู้ไปสิว่ามึงแน่กว่ากู ไป
โอ้อย่า
ไอ้เรียม
อย่า
ไอ้
พี่กำนันโอ้อย่าทำอะไรลูกฉัน
ลูกไม่รักดี ไอ้เลิศเอามันไปล่ามโซ่
อย่า พี่กำนันโถบอกว่าอย่า
มึงอย่ายุ่ง เฮ้ย
ไอ้เลิศปล่อยไอ้เลิศโอ้หยุดนะมึง
โอ้ย มึงอย่ายุ่ง
อย่าตีแม่
ไป
ปล่อยนะไอ้เลิศปล่อยกู
ลากกันไป ดูสิ
พ่อจ้อยยืนเฉยอยู่ทำไมบอกพ่อกำนันซิ
ไป ลูกไม่รักดีจะไว้ทำไม
ห้ามสิพ่อจ้อย อย่าไปขอร้องมันเลยแม่ ปล่อยอย่า
ถ้ามึงตกลงแต่งงานกับพ่อจ้อยกูจะยกโทษให้
ฉันยอมตายดีกว่า จะแต่งงานกับมัน
โอ
อย่าทำตาเรียมันเกินไปโอ้
้ย เอาขึ้นไป ไป เอามา เอาโซ่ล่ามตีนไว้
เลียม โหดร้ายเป็นสัตว์กันไปหมดแล้วเหรออย่าทำลูกฉันนะ
อีเริ่ม มึงอย่ายุ่งไอ้น้อง เฮ้ย
พี่กำนันโอ๊ย
มึงมายุ่งกับกูอีกคราวนี้กูจะกระทืบมึงแน่
พ่ออย่าทำแม่สิ
นี่ นี่
เอาสิกระทืบฉันให้ตายซะก่อน
มึงท้ากูเหรอ
อย่าไปยอมให้ล่ามโซ่ลูกฉันหรอก
ท้ากู ท้ากู ออกมา ออกมา
โอ๊ย
ไอ้เลิศ เอาโซ่คล้องใส่กุญแจซะ อีเลิศมึงอยู่กับลูกมึงที่นี่ละ
แม่จ๋า ปล่อยลูกฉันนะพี่กำนัน ลูกแม่เรียม โธ่ ลูกแม่ แม่ช่วยลูกไม่ได้ แม่จ๋า แม่ช่วยลูกไม่ได้ เลี้ยง
ไหนเจ้าสาบานแล้วว่า จะไม่ประพฤติทาง